สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับทีมงานเข้แดงนะครับ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดหลังนานะครับ จังหวัดแพร่อำเภอสูงเม่นนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรนะครับ หลังใช้ตัวไวซีนนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เกษตรกรครับว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงเนาะ ครับพ่อพ่อสวัสดีครับ
ครับ
พ่อแนะนำตัวหน่อยว่าพ่อชื่ออะไรอยู่ที่ไหนพ่อ
ชื่อประสานเทียนทองครับ อยู่บ้านตอนิมิตรหมู่แปดตำบลร่องกาดอำเภอสูงเม่น
ตรงนี้ อืม
จังหวัดแพร่
ครับผม อันนี้พ่อได้ทดลองเนาะตัวไวซีนไป
ครับ
หลังจากฉีดพ่นก็
ได้ผลดีครับ
ไปดู
ได้ผลดี
ลักษณะการตายของหญ้ากันดีกว่าพ่อว่า ลักษณะการตายของตัวไวซีนเป็นยังไงนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้กี่วันแล้วนะพ่อ
ห้าวันครับ
ห้าวันเนาะวัชพืชก็แสดงอาการ อันนี้คือยุบลงไปแล้ว อันนี้ส่วนใหญ่ในแปลงปลูกเป็นหญ้าอะไรครับพ่อ
มันหญ้าหลายชนิดครับ
อืมมีทั้งใบแคบแล้วก็ใบกว้างเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
กี่วันเห็นอาการครับพ่อ
ก็ประมาณสามวัน
สามวันเนาะ
เออ มันเริ่มเหี่ยวเฉาแล้ว
อันนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรครับพ่อครับ
สี่หนึ่งครับ
ซี หนึ่งเนาะ
ครับ
ก็วัชพืชตายดี ไวซีนนะครับ แนะนำหนึ่งกล่องนะครับ ได้เนื้อที่ประมาณหกไร่นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีฮอร์โมนให้ด้วยในกล่องนะครับ ก็จะมาดูแปลงที่ไม่ได้ฉีดกันนะครับพ่อเดี๋ยวพ่อมาดูกัน นี่ทางทีมงานเข้แดงนะครับ ได้ฉีดเทียบ พื้นที่ที่ไม่ได้ฉีดก็คือตรงนี้ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับผมก็จะสังเกตดูหญ้ายังงามอยู่เลย เปรียบเทียบกับแปลงนี้นะครับผม แปลงนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือฉีดตัวไวซีนไป เป็นเวลาห้าวันแล้ว วัชพืชตายดีนะครับ ผลออกมา ก็พึงพอใจไหมครับพ่อ
ครับพอใจ
ก็ผลออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับพ่อเนาะ
ครับพอใจครับ
พ่อจะไปซื้อใช้ซ้ำไหมครับพ่อถ้าเป็นตัวเลือกให้พ่อตัวนี้
ซื้อครับซื้อ
ซื้อเนาะ
ครับ
โอเคครับคะแนนสิบเต็มสิบให้กี่คะแนนนี้ครับพ่อ
ให้เต็มสิบเลยครับ
เต็มสิบไปเลยนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้ไม่รบกวนเวลาคุณพ่อแล้วกราบลาไปก่อนครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ